ครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ S บัตนะครับผม ลำโฟม EPP นะครับ นี่นะครับ รีโมท เป็น 14 MZ นะครับฟูโตบ้านะครับ นี่นะครับ down aileron rudder คันเร่งนะครับ โอเคครับผม ตัวนี้ก็เป็นงานขนาด 80 นะครับ ลำนี้พกพาง่ายนะครับ เล่น 3D นะครับผม Indoor Outdoor ได้นะครับผมสู้ลมได้นะครับ ชุดไฟเป็น brushless นะครับ รองรับ 3 เซลล์นะครับผม แล้วก็ servo เป็นดิจิตอล3ตัวนะครับ servo JX ดิจิตอลนะครับผม ลำนี้ก็เดี๋ยว ไม่แน่วันอาทิตย์นี้อาจจะได้ ส่งขึ้นฟ้านะครับ เดี๋ยวรอเจ้าของ confirm อีกทีนะครับว่า ว่างมารับวันอาทิตย์หรือเปล่านะครับ หรืออาจจะรับไปก่อนก็ได้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ รีโมท ตัวใหญ่มากนะครับ หนักมากเลยของฟูโตบ้านะครับ 14 MZ HP นะครับ อันนี้ก็เป่ารีโมท โอเคครับ ส่งงานครับผม สายเต้นนะครับผม มาครับ มาเต้นบนท้องฟ้ากันครับ นี่ครับ ท่านนี้บิน 3D เก่งมากนะครับ อันนี้ พี่เขาเอาไว้เป็นลำพกพานะครับ ปกติพี่เขาจะเล่น งานลำไม้นะครับ ไซส์ใหญ่ๆ ปีกเมตร80 2 เมตรนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ